สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารจานเดียวค่ะ พี่น้อง จะพามาทำข้าวไก่อบนะคะ ส่วนข้าวนี่ก็เป็นข้าวหุงข้าวธรรมดาเนี่ยนะคะ พี่น้อง แต่ว่าส่วนไก่เนี่ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเยาจะมาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ อันนี้เป็นสะโพกไก่ค่ะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะมีหอมสับค่ะ เป็นหอมใหญ่นะคะ แครอทค่ะ แล้วก็คะน้าเอาไว้ลวกกินนะคะพี่น้อง แล้วก็ที่จริงถ้ามีเนยก็ใส่เนยก็ได้ แต่เยาจะเฮ็ดแบบบ้านๆ สไตล์เยาคือเก่าค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เอาไก่ทั้งหมดค่ะ มาทอดให้พอเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาจะทอดไปเรื่อยๆ เลยค่ะพี่น้อง ให้มันเหลืองทั้งสองด้านแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าไก่จั่งซี้มันสิกระเด็นเนาะค่ะ มันสิกระเด็นใส่ตัวเฮา ใส่กล้องใส่หยังค่ะพี่น้อง ก็ย้านพี่น้องเสียเวลานำค่ะ หลังจากทอดแล้วเรียบร้อยค่ะ เยาจะพามาทำไก่อบที่ง่ายแล้วก็อร่อยค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกให้หลานเฮากินได้เลยจ้า เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากเยาทอดไก่ได้พอเหลืองนะคะ จะเอาแค่พอเหลืองนะคะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเอาหอมใหญ่มาผัดกับน้ำมันนะคะพี่น้องนะคะ สูตรนี้วิธีนี้ค่ะ สามารถเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเฮากินได้ค่ะ เป็นวิธีทำง่ายๆ ค่ะ นี่ค่ะ ผัดหอมใหญ่ไฟอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ จนหอมค่ะ ค่อยปรุงรสค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ นะคะ ผู้ใดมีเนยก็เฮ็ดใส่เป็นเนยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเยาใส่เป็นน้ำมันแทนนะคะพี่น้อง หลังจากผัดหอมใหญ่หอมแล้วค่ะพี่น้อง เหลืองหอมนะคะ เราก็จะใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรเฉพาะตัวของเยาเองเลยค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผัดให้หอมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เติมไก่ลงไป ไก่ที่เราทอดไว้นะคะพี่น้อง เติมลงไปเลยค่ะ เปลี่ยนตะหลิวกันค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ถนัด นี่ค่ะ ผัดไก่ไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้หอม หลังจากนั้นค่ะ ให้เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปให้พอท่วมไก่ค่ะ แล้วก็อบไปเรื่อยๆ นะคะ พี่น้อง แล้วค่อยช้อนฟองออก เป็นฟองไขมันแน่ ฟองอากาศอิหยังต่างๆ นะคะ พี่น้องก็ช้อนออกไปเรื่อยๆ ค่ะ ของยายจะใช้เวลาอบประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวให้มันเดือดจักคราวหนึ่ง แล้วยายจะพามาเบิ่งฟองอากาศค่ะ สำหรับผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วค่ะ ฟันดีๆ ค่ะ พี่น้อง จัก 30 ถึง 40 นาทีก็พอค่ะ พี่น้อง แต่สำหรับของเย้านะคะ เย้าจะบอกทุกคลิปเลยค่ะ จะเป็นเมนูที่ทำให้คนแก่ทานด้วยนะคะ พี่น้อง ก็จำเป็นต้องอบโดนแน่ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ แล้วก็หลังจากอบแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้อง ค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงเนาะค่ะ หลังจากที่ไก่เฮาเปื่อยแล้วเรียบร้อย ค่อยเติมน้ำตาลลงไปจักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ พี่น้อง ให้มีความรสชาติของหนึ่งหวานเค็มนะคะ พี่น้อง จะหวานๆ เค็มๆ ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ช่วงที่เฮาอบไก่มันก็จะมีฟองอากาศ แล้วก็จะมีไขมันออกมาสิค่ะ น้ำมันตักออกเลยค่ะ นี่ค่ะ ช้อนออกเรื่อยๆ ค่ะ มันค่อยบ่มันนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเฮาทอดไก่ก่อนค่ะ ถ้าเฮาต้มจั่งซี้เลยบ่ช้อนฟองค่ะ พี่น้อง มันจะมันเกินไปแล้วมันจะทำให้อ้วนกว่าเดิมนะคะ พี่น้อง นะคะ แล้วก็น้ำไก่อบเฮานี่จะบ่ใสบ่ข้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเย้าขออนุญาตอบไปเรื่อยๆ จ้ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากเย้าอบมาได้ 45 นาทีนะคะ ช้อนน้ำมันไปเรื่อยๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ขนาดช้อนเรื่อยๆ เลยค่ะพี่น้อง ออกมาเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่าเฮาเอามาทอดนะคะ ค่ะ เหตุผลที่ต้องทอดก่อนนะคะ พี่น้อง จะทำให้หนังไก่เราไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะคะ เฮาอบโดนปานใดก็สิคงที่ค่ะ แล้วก็จะสวยน่ากินนะคะพี่น้อง แต่ความสำคัญนี่ค่ะ ต้องช้อนออกค่ะ ช้อนไขมันออกเรื่อยๆ จั่งซี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับผู้บ่าวผู้แพ้วผู้หนุ่มผู้สาวคือพวกเฮานะคะ พี่น้องที่กินแข็งกินพออันนี้ได้ค่ะ ส่ำนี้ก็โอเคละค่ะ พี่น้อง ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาชิมรสดูค่ะ ชิมรสเบิ่งว่าน้ำไก่อบเฮานี่เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง มันจืดมันจางจั่งใดบ่ เฮาก็เลยต้องเติมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมผงปรุงรสอีกหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้เติมไปเลยได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันอ่อนนะคะ มันค่อนข้างจะอ่อนเค็มนะคะ เพราะว่าเฮาต้องกินกับข้าวแล้วก็ผักลวกนะคะ เพราะฉะนั้นเมนูไก่อบเนี่ยค่ะ ต้องให้มันเข้มข้นขึ้นกว่าเก่าค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป หนึ่งช้อนนะคะ สอง แล้วก็สามช้อนประมาณนี้นะคะ พี่น้อง พี่น้องสิว่าคือสิกินหวานคักแท้ เห็นเฮ็ดแต่ละคลิปนี่จะใส่ประมาณจังซี่นะคะ เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้ากินจังซี่เลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ พริกไทยดำใส่ลงไปค่ะ หรือว่าพริกไทยขาว เท่าที่เฮามีพริกไทยหยังก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่อยู่นี่มีพริกไทยดำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อบต่อไปอีกสัก 15 นาทีค่ะ การที่เอิ้นว่าไก่อบก็บ่แม่นหยังดอกค่ะพี่น้อง กะตั้งใส่กระทะนี่ล่ะ กะปิดฝาไว้แค่นั้น ค่อยๆ อบไปจนเปื่อยนะคะ นี่ค่ะ ไก่อบสูตรของเยานะคะ หลังจากเขาอบไปเรื่อยๆ จนเปื่อยได้ที่แล้วค่ะ เราก็ชิมรสชาติเบิ่งนะคะพี่น้อง เมนูนี้ค่ะ น้ำต้องเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะเอาน้ำมาราดข้าวค่ะพี่น้องนะคะ ยิ่งมีสามสี่ชิ้น ห้าชิ้นสี่ ต้องใส่น้ำหลายแน่ แล้วก็การที่เราใส่น้ำเยอะ น้ำมันก็จะบ่ข้นแม่นบ่คะ แล้วก็เลยแนะนำว่าให้ใส่แป้งมันลงไป เพิ่มความเหนียวหนืดนะคะ ยังบ่ต้องใส่หลาย บ่ได้ใส่คือราดหน้าค่ะพี่น้อง ใส่แค่มีความหนืดนิดๆ แค่นั้นนะคะ นะคะ เพราะว่าถ้าใส่คือราดหน้านี่ มันก็จะบ่แซ่บ มันก็จะกลายเป็นราดหน้าไก่เลยค่ะ มันจะบ่แม่นว่าข้าวไก่อบนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากเยาละลายแป้งแล้วนะคะพี่น้อง ก็จะช้อนฟอง ช้อนไขมันออกสักหน่อย เพื่อที่ว่าเฮาสิได้กินแล้วบ่อ้วนแฮงกว่าเก่าค่ะ กินข้าวหลายก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง แต่ว่าไขมันไก่เอาออกให้จักนิดนึงค่ะ ที่เห็นดำๆ นี่คือพวกหอมด้วยค่ะ หอมใหญ่ที่เราผัดไว้ค่ะ มันดำนะคะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะละลายแป้งมันลงไปค่ะ นี่ค่ะ ละลายแป้งมันลงไป เปิดไฟแรงค่ะ นี่ค่ะ เปิดไฟแฮง ละลายไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้น้ำมันหนืดนิดๆ แค่นั้นนะคะพี่น้อง บ่จำเป็นว่าต้องให้แบบว่าเป็นคือราดหน้านะคะ ให้น้ำมันหนืดนิดๆ เอาละค่ะ นี่ค่ะ ให้มีความหนืดความข้นหน่อยนึงค่ะ ส่ำนี้เลยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เยาก็จะอบไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง จนกว่าไก่สิเปื่อยได้ที่ จนเฮาพอใจเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องคิดว่าส่ำนี้กินได้ เคี้ยวได้ กินอร่อยแล้วค่ะ ส่ำนี้ก็พอนะคะพี่น้อง แต่เยาจะเคี่ยวไปอีกจัก 20 ถึง 30 นาทีพุ้นละค่ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งได้ 40 กว่านาทีเนาะค่ะ เราก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยจนกว่าไก่จะเปื่อย บ่มีหยังยุ่งยากค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ลวกผักเนาะค่ะ ส่วนผักนี่ยายเคยลวกให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ลวกใส่น้ำมันแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็น็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ ผักเฮาจะเขียวกรอบอร่อยนะคะพี่น้อง เอาละจ้ะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวไก่ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนที่เยาจัดใส่จานเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยค่ะ อย่างอื่นบ่มีหยังค่ะ ชิมรสเด้อค่ะ รสชาติของเมนูนี้ค่ะ จะเค็มหวานนะคะ หวานนี่บ่แม่นหวานเป็นขนมหวานเด้อค่ะพี่น้อง หวานพอปะแล่มปะแล่มให้มันกลมกล่อมนะคะ จะเค็มนำนิดๆค่ะ จะแซ่บ เป็นไก่อบนะคะ เอาไว้ค้างคืนแฮ่งแซ่บนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาเคี่ยวไปเรื่อยจนแล้วแล้วเรียบร้อย จะให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ข้าวไก่อบค่ะ เป็นอาหารจานเดียวง่ายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำมันหอยกับซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะพี่น้อง พี่น้องสิว่าเฮ็ดเองบ่ คือจำผิดจำถูก เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง บางเทื่อก็สับสนระหว่างซอสปรุงรสกับซีอิ๊วขาวนะคะ ก่อนจะเอาไก่มาอบค่ะพี่น้อง แนะนำว่าให้ทอดก่อนนะคะ พอหนังเหลืองอย่างนี้ค่ะ ค่อยมาอบนะคะ วิธีทำขั้นตอนบ่ยุ่งยากค่ะ ผัดหอมใหญ่กับน้ำมันค่ะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไป ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ เติมสุดท้ายนะคะ เยาจะเติมน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าให้มันกลมกล่อมเค็มๆหวานๆแหน่นิดนึงนะคะพี่น้อง แค่นั้นแหละค่ะ บ่ยุ่งยากเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ลวกคะน้ากับแครอทค่ะ ขึ้นมาแซมค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นข้าวไก่อบที่แสนอร่อยค่ะ เฮ็ดให้ลูกๆหลานๆเฮากินได้ค่ะพี่น้อง เมนูนี้นะคะ รสชาติจะออกหวานเค็มนะคะ หวานปะแล่มปะแล่มเด้อค่ะพี่น้อง จะมีเค็มนิดๆ นัวหน่อยๆค่ะ แซ่บค่ะ เติมผงปรุงรสลงไปหน่อยก็ได้ค่ะ ส่วนน้ำตาลเยาจะใส่หลังสุด หลังจากเคี่ยวไก่แล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ค่อยเคี่ยวอีกสัก 10 นาทีถึง 15 นาทีค่ะ เพื่อให้มันเข้าเนื้อนะคะพี่น้อง เป็นไปได้ค้างคืนไว้แฮ่งแซ่บนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นวิธีทำง่ายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้พามากินข้าวไก่อบเป็นอาหารจานเดียวง่ายๆแต่อร่อยจ้า